Mission World News Report brought to you by.
CRG Delivery 15 ร้านอาหารดัง สั่งครบจบในออเดอร์เดียว เพียงแค่โทร 1312 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2020 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด 3 เรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐนะครับที่เตรียมจะกู้เงิน 3 ล้านล้านเพื่อมาสู้วิกฤต covid 19 นะครับ ข่าวที่2นะครับเกี่ยวกับ OECD นะครับซึ่งเป็นองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับที่ได้ออกมาบอกว่าอย่าคาดหวังว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยจะกลับมาแบบรวดเร็วนะครับหรือว่า V-shape และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับจีนแล้วก็แอฟริกาครับที่แอฟริกาเนี่ย เรียกได้ว่าติดหนี้กับหลายๆประเทศนะครับแต่ว่าเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือจีนนะครับและเราจะมีประเด็นที่เกี่ยวกับว่าจีนเนี่ยจะสามารถยกหนี้ให้แอฟริกาได้ไหมแล้วในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับไปที่ข่าวแรกก่อนครับสหรัฐนะครับได้รัฐบาลของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะเตรียมกู้เงินจำนวน 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐใน quarter ที่ 2 ของปี 2020 นะครับเพื่อนำมากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือทุกภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของ coronavirus นะครับซึ่งจำนวนเงิน 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้เนี่ยมากกว่าตัวเลขเดิมที่เคยกู้ในวิกฤตตอนนั้นปี 2008 นะครับวิกฤตซับไพรม์เนี่ย มากกว่าตัวเลขนั้นถึง 5 เท่านะครับและถ้าเทียบกับในปีที่แล้วปี 2019 นะครับสหรัฐกู้เงินในปี 2019 ทั้งหมดเนี่ย 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับส่งผลให้ในปัจจุบันเนี่ยเท่ากับว่ารัฐบาลสหรัฐจะเป็นหนี้อยู่ประมาณ 25 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตัวมาตรการอัดฉีดล่าสุดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยคิดเป็น 14% ของเศรษฐกิจทั้งหมดในประเทศนะครับโดยวิธีการที่สหรัฐจะกู้เงินเนี่ยพูดง่ายๆก็คือกู้ผ่านการขายพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองซึ่งทุกอย่างที่ทุกคนทราบครับว่า อัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเพราะว่าความเสี่ยงของมันก็ต่ำเช่นเดียวกันนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่มีความน่าเชื่อถือก็ไม่รู้จะไปเชื่อถืออะไรแล้วเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของ asset อันนี้เนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนเนี่ยมองว่าก่อนจะเกิดการระบาดของ coronavirus เนี่ยสหรัฐเองก็มีหนี้ที่พุ่งสูงขึ้นในระดับที่เป็นความเสี่ยงในระยะยาวอยู่แล้วนะครับคือมีการใช้จ่ายเงินมากกว่าที่ทำเงินได้นั่นเอง สำนักงานงบประมาณรัฐสภาของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาคาดการณ์ว่าปีนี้สหรัฐจะขาดดุลงบประมาณประมาณ 3.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและหนี้สาธารณะเนี่ยจะพุ่งสูงเกิน 100% ของ GDP แต่อย่างไรก็ตามนะครับตามงบประมาณที่ต้องจ่ายใน ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจรวมถึงตัวเลขของผู้ที่ตกงานในสหรัฐเองก็พุ่งสูงเกิน 30 ล้านคนแล้วด้วยเดี๋ยวในสัปดาห์นี้เนี่ยวันศุกร์เราน่าจะได้เห็นตัวเลข jobless claim ของสัปดาห์ที่ แล้วนะครับสัปดาห์ล่าสุด ทางด้านเจอโรม พาวเวลนะครับประธานของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยก็ออกมากล่าวว่า It may well be that the economy will need more help from all of us if the recovery is to be a robust one. เศรษฐกิจต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา พวกเราในที่นี้เนี่ยหมายถึงทั้งธนาคารกลางแล้วก็ทั้งรัฐบาลนะครับ หากว่าต้องการที่จะฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะครับ a robust one นะครับ ซึ่งเฟดเองเนี่ยก็เพิ่งซื้อพันธบัตรกระทรวงการคลัง ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านล้านในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย คือตอนนี้เนี่ยทุกฝ่ายก็เรียกได้ว่าแทบจะช่วยอัดฉีดกันทั้งหมดเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับ ไปที่ข่าวที่ 2 ครับ OECD นะครับ Lawrence Boone นะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่า OECD เนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าหลาย ๆ ประเทศจะเริ่มมีการผ่อนมาตรการการล็อกดาวน์แล้ว แต่การที่เศรษฐกิจนั้นจะไต่กลับขึ้นมาที่จุดเดิม คือจุดที่มีก่อนการระบาดของ coronavirus เนี่ยเป็นไปได้ยากที่จะกลับมาแบบรวดเร็ว หรือว่าเราคงไม่ได้เห็นแบบ V shape นะครับ เธอกล่าวว่านะครับ This is going to be a very gradual process with some activities that will not be open for a long time นะครับนี่เป็นกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ย แล้วก็บางกิจกรรมอาจเป็นไปได้ที่จะต้องปิดไปอีกเป็นระยะเวลานานนะครับ อย่างที่เห็นในอิตาลี สเปน เยอรมนีในยุโรปเนี่ยครับ เริ่มมีการผ่อนมาตรการการล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมครับ แต่ร้านอาหารเองก็เพิ่งมีการเปลี่ยนจาก Delivery อย่างเดียว ให้มากลายเป็น Take away คือสามารถมาซื้อที่ร้านแล้วก็กลับได้นะครับ คาเฟ่ พวกโรงแรมอะไรพวกนี้เองก็ยังปิดอยู่ ยังไม่สามารถเข้าไปนั่งกินในร้านได้ละครับก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ทางด้านธนาคารกลางยุโรปนะครับ หรือว่า ECB เนี่ยเขาได้ออกมาคาดการณ์นะครับว่าผลผลิตของ 19 ประเทศในกลุ่มยุโรปเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะลดลง 5-12% ก็ขึ้นอยู่กับว่ามาตรการที่เข้มงวดแบบนี้เนี่ยจะอยู่ต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เธอบอกว่าสำหรับมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาตอนนี้เนี่ยมาเพื่อสนับสนุนภาคครัวเรือนสนับสนุนประชาชนแล้วก็ธุรกิจเนี่ย ที่ต้องการสภาพคล่องมากๆในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างน่าพอใจนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นการอัดฉีดอย่างสุดความสามารถแล้วสำหรับวิกฤตที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบนี้ ในช่วงเวลาต่อไปเนี่ยสิ่งที่ต้องกังวลก็คือในการที่จะช่วยเหลือภาคธุรกิจและภาคประชาชนต่อครับ เพราะว่าการระบาดมันกินระยะเวลามาเป็นเวลานาน ธุรกิจไม่สามารถกลับมาเปิดได้ รวมถึงการค่อยๆเปิดเมืองนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดในระลอกที่2ด้วยก็ต้องมีการ concern ถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ปัญหาที่ทุกประเทศจะเจอต่อจากนี้เนี่ยคือเรื่องของการขาดแรงงานในการที่จะกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีคนที่ตกงานไปเยอะมาก ต้องมีการเลิกจ้างไป กระบวนการกว่าที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆนะครับ มีการปรับโครงสร้างของธุรกิจ หรือบางธุรกิจอาจถึงกับต้องปิดตัวไปเลย แล้วก็ค่อยเปิดธุรกิจขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกประเทศเนี่ยทุกรัฐบาลนะครับต้องนำมาพิจารณาในตอนนี้ แล้วก็วางแผนเพื่อที่จะรับมือกับการที่เศรษฐกิจเนี่ยมันจะ rebound หรือว่า bounce back กลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ มาดูเรื่องจีนกับที่แอฟริกาครับการระบาดของ covid 19 เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจในแอฟริกาเนี่ยมันตกต่ำใช่ไหมครับประเทศต่างๆในแอฟริกาเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์เพื่อผ่อนการชำระหนี้หลายพันล้านดอลลาร์เลยนะครับซึ่งหนึ่งในเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือประเทศจีนนั่นเองประเทศต่างๆในแอฟริกาเนี่ยประสบปัญหาเศรษฐกิจในช่วงของการระบาด covid 19 คือการลดลงของราคาน้ำมันก็ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตน้ำมันอย่างแองโกลาไนจีเรียคองโกนะครับซูดานใต้นะครับส่วนประเทศที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างเซเชลอย่างมอริเชียสเนี่ยก็เจอกับสภาวะถดถอยเพราะว่าไม่สามารถท่องเที่ยวได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับแซมเบียบอตสวานาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกแอฟริกาใต้ซิมบับเวเนี่ยก็ไม่สามารถส่งออกสินค้าได้คือส่งออกได้น้อยลงด้วยมันก็ส่งผลให้ประเทศในแอฟริกาเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างเต็มๆนะครับยุนซันนะครับซึ่งเป็นสมาชิกของ Africa Growth Initiative ที่สถาบัน Brookings ในกรุงวอชิงตันเนี่ยเขาบอกว่าจีนไม่น่าจะยกหนี้ให้ประเทศในแอฟริกานะครับแต่ว่าน่าจะมีการผ่อนปลนการชำระคืนเงินกู้หรือว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ใหม่นะครับเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยประเทศต่างๆในแอฟริกาเขาได้มีการขอแผนกู้เงินเพื่อช่วยเหลือนะครับมูลค่า 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับรวมถึงขอลดหย่อนภาษีอีกประมาณ 44,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจากกลุ่ม G20 ซึ่งก็รวมถึงจีนด้วยนะครับธนาคารกลางของโลกเนี่ยเขาประเมินไว้ว่าในปี 2018 เนี่ยแอฟริกามีหนี้รวมทั้งหมดนะครับ 584,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ต่อผู้ให้กู้รายนอกก็คือยกตัวอย่างเช่นจีนที่เป็นรายใหญ่นั่นเองนะครับจนถึงขณะนี้นะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เนี่ยเขาได้อนุมัติวงเงิน500ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อระงับการชำระหนี้เป็นเวลา6เดือนใน25ประเทศแล้วและในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม G20 เองก็ตกลงที่จะเลื่อนการชำระหนี้ที่จะสำหรับประเทศที่มีเศรษฐกิจภาวะตกต่ำแบบนี้นะครับซึ่งถ้าถูกถามว่า แอฟริกา มากู้เงินเพิ่มเติมเนี่ยก็โฆษกของทางรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะครับเสาลี่เจียนนะครับเขาก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เมื่อวันที่16เมษายนนะครับเขาบอกว่าจีนเนี่ยจะดำเนินตามแนวทางมติของกลุ่ม G20 นะครับซึ่งก็คือจะมีการบรรเทาหนี้สินเพื่อช่วยให้ประเทศที่ยากจนเนี่ยสามารถบริหารสภาพคล่องในช่วงเวลานี้ต่อไปได้นะครับเพราะว่าก็ต้องมีการจัดสรรปันส่วนเอางบเนี่ยไปอัดให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ใช่ไหมครับเพิ่มเตียงหรือเพิ่ม capacity ในการที่จะรักษาผู้ป่วย covid 19 ได้นะครับซึ่งก็คาดว่าเศรษฐกิจของทางแอฟริกาเนี่ยน่าจะหดตัวประมาณ 1.6% นะครับซึ่งคาดว่าเป็นตัวเลขที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 50 ปีนะครับเพราะว่ามีการทั้งปิดกั้นพรมแดนมีการเคอร์ฟิวนะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของ covid 19 นะครับ ซึ่งทางนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคาร South Africa Standard เนี่ยเขาบอกว่าจีนมีแนวโน้มที่จะผ่อนปรนหนี้ให้กับประเทศในแอฟริกานะครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้จีนเนี่ยออกมาสนับสนุนด้วยเอมานูเอลมาครองนะครับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเองก็ออกมาสนับสนุนให้จีนเนี่ยมาช่วยเหลือประเทศในแอฟริกานะครับก็คือช่วยบรรเทาตัวหนี้ก้อนอันนี้ให้นะครับมีข้อมูลนะครับเขาออกมาคาดการณ์ว่าจีนเนี่ย ครอบครองหนี้สินถึง1ใน5ของหนี้ทั้งหมดในแอฟริกาเลยนะครับซึ่งนั่นหมายถึงประมาณ 20% ซึ่งมันสูงมากนะครับทีนี้ถ้าถามว่าทำไมประเทศในแอฟริกาเนี่ยถึงมีการกู้เงินจากจีนเป็นจำนวนมากขนาดนี้เราต้องย้อนมาอย่างนี้นิดนึงครับ คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยถ้ามองมุมหนึ่งมันเหมือนเป็นกับดักหนี้สินของจีนนะครับคือจีนเนี่ยเขาได้เปิดตัวโครงการตัว Belt and Road Initiative ในปี 2013 ใช่ไหมครับที่เป็นโครงการที่จะเชื่อมจีนกับเอเชียแอฟริกาแล้วก็ยุโรปนะครับที่มีการลงทุนแบบมหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นทางถนนทางรถไฟหรือว่าทางทะเลนะครับคือจีนเนี่ยก็ทุ่มเงินให้ประเทศยากจนเนี่ยนำเงินอันนี้ไปพัฒนาตัวระบบ Infrastructure หรือว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับในรูปแบบเงินกู้ซึ่งเขาบอกว่ากู้ไปแล้วมากกว่า 90,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งจีนให้เงินกู้จำนวนมากขนาดนี้เนี่ยและที่สำคัญคือเงินกู้พวกนั้นเนี่ยให้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินอื่นๆด้วยคือนั่นหมายความว่าคุณกู้ไปเนี่ยคุณกู้เงินจำนวนที่เยอะกว่าความสามารถที่คุณจะสามารถใช้หนี้ตัวนั้นได้นะครับซึ่งผลที่ตามมาคืออะไรผลที่ตามมาคือประเทศที่กู้เงินจีนไปแล้วไม่สามารถคืนเงินให้จีนได้เนี่ยก็ต้องยอมให้จีนเนี่ยเข้าครอบครองพื้นที่หรือว่าสาธารณูปโภคในประเทศนะครับเพื่อเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือในศรีลังกาครับที่รับเงินกู้จากจีนเนี่ยมาสร้างท่าเรือแล้วก็สนามบินกว่าที่มีงบประมาณเนี่ยมูลค่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถทำกำไรมาชำระ เงินกู้ที่กู้มาได้นะครับจนต้องยอมให้บริษัทซึ่งเป็นของรัฐบาลจีนเนี่ยให้เข้ามาเช่าท่าเรือฮัมบันโตตานะครับซึ่งเป็นท่าเรือที่เป็นยุทธศาสตร์ 99 ปีสุดท้ายจีนเนี่ยก็เข้ายึดหาดหนาหน้าของมหาสมุทรอินเดียตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นจิ๊กซอว์อันสำคัญมากๆของโครงการ Belt and Road อันนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการติดหนี้จีนอยู่ค่อนข้างหลายพันล้านเหมือนกันนะครับหลักหมื่นล้านก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางของ South China Morning Post นะครับก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่าจีนเนี่ยจะมาจัดการตัวหนี้ของแอฟริกาจะมีการยกหนี้ให้ไหมหรือว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับนนท์อัปเดตตัวเลขให้ฟังนิดนึงนะครับ ตัวเลขนะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ 3,663,911 คนนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 7,288 คนแล้วก็ที่รักษาหายแล้วนะครับอยู่ที่ 1,199,314 คนนะครับส่วนในไทยวันนี้นะครับวันที่6พฤษภาคมทางด้านสบคนะครับได้รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก1คนนะครับรวมแล้วเนี่ยเป็น 2,989 คนนะครับรักษาหายเนี่ยเพิ่มอีก14คนนะครับนั่นเท่ากับว่าตอนนี้มีคนกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด173คนแต่วันนี้มีข่าวที่น่าเศร้าคือมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก1คนนะครับเท่ากับว่ายอดตอนนี้รวมแล้วเป็น55คนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับ Mission Daily Report นะครับที่จะมาเล่าข่าวให้ฟังกันทุกเช้าตอน 7 โมงถึง 8 โมงนะครับหลายๆข่าวเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่นนท์นำมาเล่าให้ฟังใน podcast อันนี้แหละแต่ว่าในรายละเอียดของตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นการแลกเปลี่ยนตัว opinion ของทั้ง3คนมีนนท์มีพี่ปิ๊กแล้วก็มีพี่แท็บนะครับเราก็จะพูดถึงมุมมองใน แต่ละมุมมองที่เราคิดเกี่ยวกับข่าวนี้กันมากขึ้นแต่ว่าตัวรายละเอียดเนี่ยที่เป็น detail จริงๆเนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังกันใน podcast แบบนี้ครับ วันนี้นนท์ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report Presented by.
CRG โทร 1312 สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว